สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกคนทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 3 เดือนกันยายน พ.ศ. 2565 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว อยู่น้ำคอกเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกลูกผู้ครับ ตัวลูกเพิ่น2 เดือน เข้าเดือนที่ 3นี่เด้อครับเด้อตัวลูกเพิ่น แม่ลูกลูกผู้ที่สำคัญก็ ลูกเพิ่นมีใบมีหลอดให้เด้อครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนครับเน้นใบเน้นหลอดนะครับเนาะมีใบมีหลอดให้ พอพันตัวใดปะเพิ่นสิว่า CY096 นะครับนี่ เบอร์แม่ดีเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่นคุณนะครับเนื้อหนัง ต้นโตลูกเพิ่นหลายครับผมย่นย่อนดี แฟนเพจแฟนครับมองหาอยากได้ งัวสายพันธุ์ดีๆแนวนี้เข้าคอกก็ได้การครับนี่ แม่เพิ่น155บวกมีแน่นอนครับผม155บวกมีนะครับเนาะ งัวคมนี่ ใหญ่ยาวสูง นั่นนะครับ แม่ของเพิ่นก็ยกสีไว้สีไล่เลยครับผมขอดังน้อยหนึ่งเนาะครับเนาะตัวลูกเพิ่นคือกันครับ แดงเข้ม แดงเข้มแดงปอดๆนะครับเนาะตัวแม่เพิ่นก็ได้ เพิ่นนะครับบรรทายเพิ่น หัวนมเพิ่นบอดหัวหนึ่งนะครับนะ หัวใหญ่ๆก็มู่นะครับเนาะ บ่มีปัญหาเลยครับผม บอดหนึ่งก็ยังสามนะครับเนาะลูกกินนมได้คือเก่าทรงลูกดีคือเก่าแล้วครับเนี่ย นี่ครับแม่ลูกผมนี่เปิดราคาไว้บ่หลายนะครับนะ ตัวลูกเพิ่นมีใบหลอดให้ครับผม 79,000ครับนี่เปิดราคาไว้เนาะครับเนาะ ไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง ในราคา 79,000ครับผม ในด้านความสูงแม่เพิ่นสูง155บวกขึ้นไปเนาะครับเนาะ มีแน่นอนครับผม155บวกขึ้นไป เพิ่นนะครับ ในด้านเรื่องบดบ่ต้องห่วงครับผม บดเต็มๆนะครับเนาะงัวแม่นี่ กีบเล็บกีบเท้าคอเขา ดำทั้งแม่ทั้งลูกแหละครับ ดำดดีดำดดีดำดำดำนะครับนี่ เราได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดบดนะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นแขวเพิ่งได้หกเล่มนะครับเด้อ ออกเพิ่นทันเบิดอยู่เนาะครับเนาะ แขวงัวน้อย นั่นนะครับ หกเล่มครับผม งัวมีแปดเนาะครับเนาะ ยังอีกสอง นั่นนะครับ ความย่นความย่อนลูกเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับ พ่อพันธุ์กะ CY096 เนาะครับเนาะ อยากได้ใบได้หลอดก็ได้กันครับ มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกโคมนี่ ครับ เบิ่งเอาเลยครับ 79,000 ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแล้วครับเนี่ย ภาคอื่นๆ ก็รวมพลังหารสองคือเก่าแล้วครับผม ส่งให้คือเก่าเนาะครับเนาะ ภาคอื่นๆ ก็ได้ แต่ว่าที่ภาคอีสานบ้านเฮาก็ได้เปรียบหน้อยหนึ่งครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ สงสัยหม่องใด หรือว่าขึ้นมักอยากได้เอามาส่งให้เลย หัวเช้าเย้าได้การนะครับเนาะ ส่งให้ฟรีครับผม แฟนเพจแฟนคลับใกล้ๆ โทรมาเบิ่งครับ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวหูสายลูกกระทบได้การครับนี่แม่นี่ พ่อพันธุ์ตัวลูกเพิ่นก็สายพันธุ์มาดีเนาะครับเนาะ CY096 เอาละครับ คลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งโดนเติบเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งอย่างจุใจนะครับผม อันนะครับ หางเพิ่นก็ได้เลิกลามดี สำหรับคลิปนี้หัวเช้าเย้าก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม แฟนคลับ แฟนเพจ FC สู่ผู้สู่คนที่ติดตามคลิปหัวเช้าเย้าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ